มาที่เรื่องของหนุ่มวัย 20 ปีนะที่บอกว่าเนี่ยถูกคู่อริเนี่ยพาพวกนะฮะซึ่งเป็นปู่แล้วก็พี่เนี่ยมาทำร้ายเขานะครับ ก็มีเรื่องมีปัญหากันมาตั้งแต่ 4 ปีก่อนนะครับไปแจ้งความแล้วเรื่องมันยังเงียบอยู่เนี่ยเขาก็เลยมาร้องสื่อนะคุณผู้ชมฮะ โดยมีภาพกล้องวงจรปิดที่บริเวณร้านขายของชำทางเข้าหมู่บ้านภูมิใจนิเวศนะอยู่ที่ตำบลในคลองบางปรากฏที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ คือก็มีการจับภาพนะเหตุการณ์ ที่นายเขมทัศน์อายุ 20 ปี เข้ามาซื้อของที่ร้านขายของชำจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากร้านแล้วก็ขี่รถสวนกับคู่กรณีที่เป็นคู่อริชื่อว่านายโอ๊ตอายุ 18 ปีฮะ โดยเห็นว่านะ มีปัญหาเบาะแว้งกันมาตั้งแต่สมัยเรียนม.ต้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ เห็นว่ามีการต่อยกันแล้วรอบหนึ่งฮะในช่วงเย็นนะครับพอต่อยกันเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น ต่างก็แยกย้ายกันนะ อันนี้เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมฮะ แล้วพอหลังจากที่ต่อยกันแล้วเนี่ยนะครับ ชาวบ้านเข้ามาห้ามปรามนะ ปรากฏอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปตามพวกเนี่ยมาเล่นงานนายเขมทัศน์ ในขณะที่นายเขมทัศน์กับแฟนสาวเนี่ยกำลังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะอันนี้เหตุการณ์ตอนเย็นเนี่ยต่อยกันก่อนรอบหนึ่งนะขี่รถสวนกันกับนายโอ๊ตแล้วก็มองหน้ากันท้าทายกันให้ของลับกันนะแล้วก็ต่อยกันรอบหนึ่ง หลังจากนั้นพอแยกย้ายเสร็จปุ๊บ พอประมาณหัวค่ำนะเกือบทุ่มหนึ่งฮะ ระหว่างที่นายเขมทัศน์กับแฟนสาวชื่อสุชาดา ทั้งคู่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านได้มีชาย3คน ขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุ โดยหนึ่งในนั้นก็คือปู่ของนายโอ๊ตที่เป็นคู่อริกับเขานะครับ มา ก่อเหตุนะแล้วก็มีรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวเนี่ยมีชายมาด้วยกัน2คน คือมาทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์นี่แหละรวมทั้งหมด3คนเนี่ยเข้ามาหานายเขมทัศน์ แล้วปู่ของนายโอ๊ตก็มาตบหน้านางสาวสุชาดาแฟนสาวของนายเขมทัศน์ นายเขมทัศน์เห็นเข้าก็เลยไปชกปู่ของนายโอ๊ตแล้วเกิดเหตุชุลมุนขึ้นจังหวะนั้นเองเขาบอกว่าถูกชายคนที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยเอาปืนตบ นะเข้าที่หน้าแล้วก็ที่หัว เดี๋ยวลองฟังนะครับฟังแม่ของผู้เสียหายเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แม่ถามว่าตอนนี้รู้ชื่อของคนที่เกิดก่อเหตุหรือยัง เพราะว่าทางแม่เนี่ยมีชื่อจะเอาชื่อให้ เขาบอกว่ารู้แล้วรู้แล้ว เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไปแจ้งความเหมือนกัน พอเขาแจ้งว่ารู้แล้วรู้แล้วเสร็จแม่ก็เลยถามว่าแล้วได้รับคลิป กล้องวิดีโอจากหน้าบ้านหรือยังเขาบอกว่าได้รับแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วอะทางฝ่ายเราอะ ยังไม่ได้ให้กล้องเขาไปเลย ค่ะ
ตอนที่ฝ่ายเราโดนกระทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คือจะพยายามจะให้หลักฐานเพิ่มอ่ะเพื่อที่เขาจะได้ดำเนินการได้เร็วขึ้นแต่เขา
อืม อืมคือเราช่วยตำรวจแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่าก็คิดเข้าใจว่าเขายังไม่รู้ชื่อไม่รู้บ้านเราก็จะให้เขาบอกเขารู้แล้ว
อืม
ได้รับกล้องแล้วเห็นแล้ว
อืม
ซึ่งพอมาถามกับแม่ของลูกชายลูกเขยอะค่ะเขาบอกเขายังไม่ได้ให้กล้องเลย
นี่นะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยคดีนี้เนี่ยเขาว่าไปแจ้งความกันทั้งสองฝ่ายนะทีนี้ตัวของเขมทัศน์เนี่ยนะก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ตเนี่ยเคยมีเรื่อง กับเขาเนี่ยเมื่อ4 ปีก่อนตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นม.2 เพราะไม่ชอบขี้หน้ากันนะฮะคือตอนนั้นก็ยังวัยรุ่นก็เขาเรียกว่าสดด้วยกันทั้งคู่นะครับ จนกระทั่งเนี่ยมาเจอกันเมื่อล่าสุด13 กรกฎาคมก็มามีเรื่องกันอีกนะครับ ไม่คิดว่าโอ๊ตเนี่ยจะพาครอบครัวบุกมาถึงบ้านแล้วก็มีปืนมาด้วยเนี่ยมาตบเขานะฮะ เดี๋ยวลองฟังนายเขมทัศน์เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ต่อยใคร
ต่อยน่าจะต่อยลูกเขาก็ผมก็จอดลงไป
อืม
แล้วก็เอาผมถือขวดM100อยู่ผมก็เฟี้ยงไปแต่ไม่โดนเขา
อืม อืมคือเฟี้ยงลงพื้นนั่นแหละ
ใช่แล้วก็ต่อยกันแล้วเขาก็ลงมาต่อยผมแต่รถเขาล้ม
อ่า อืม อืม
แล้วก็ต่อยกันแล้วหมวกมันปิดหน้าผมผมก็ตีเข้าไปสองทีเขาคุยกันว่าผมไปทำหลานเขา
อ่า
เพราะผมก็เลยบอกเดี๋ยวไปเจอกันโรงพักตอนนี้อยู่สุพรรณ
อืม
เขาก็วางสายไปแล้วก็เรียก ฟอร์จูเนอร์
รถฟอร์จูเนอร์ใครมาบ้างอ่ะฟอร์จูเนอร์
ใช่ น่าจะลูกเขยเขาแล้วก็หลานเขา
หลานเขาคือคนที่มีเรื่องกับเรา
ไม่ใช่น่าจะเป็นพี่ของคนที่มีเรื่องแล้วก็ทีนี้เขาก็ เริ่มเข้ามาสามคน
อ่า
แล้วก็ตบเข้าที่แฟนผม
ตบใคร
ตบแฟนผม
ตบแฟนเราผู้หญิงเนี่ยนะใครเป็นคนตบ
ใช่ ไอคน ตาเขาที่มาคนแรกก็ผมก็จอดลงไป
ส่วนนางสาวสุชาดาซึ่งเป็นแฟนสาวนะบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะครับช่วงกลางคืนเนี่ยก็พยายามจะห้ามแม่ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันแต่ว่าปู่ของนายโอ๊ตคู่กรณีเนี่ยไม่ยอมฟังแล้วก็ตบหน้าเธอนะครับ ซึ่ง แฟนของเธอคือนายเขมทัศน์ก็ได้รับบาดเจ็บที่กรามปวดหัวปากแตกเลือดไหลนะครับ หากทางคู่กรณีจะมาเอาเรื่องเมื่อตอนช่วงเย็นที่ชกต่อยกันตามในกล้องวงจรปิดนายโอ๊ตลงมาจากรถเองแล้วก็มาต่อยกันจากนั้นนายโอ๊ตก็พลาดลื่นล้มขาฉีกไปเองนะ นี่นะอย่างที่บอกมันมี2รอบนะรอบเย็นรอบหนึ่งก็คือโอ๊ตกับเขมทัศน์เนี่ยต่อยกันก่อนนะฮะและพอรอบค่ำวันเดียวกันเนี่ยนะทางปู่แล้วก็พี่ของโอ๊ตเนี่ยก็พากันมา เอาเรื่องคืนเนี่ยนะครับตำรวจสภ.พระสมุทรเจดีย์ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเดินทางมาและใช้หลบหนี ตอนนี้ก็ทราบตัวแล้วเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้เสียหายส่วนเรื่องการดำเนินคดีรอผลตรวจร่างกายบาดแผลของทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะมันมีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น2เหตุการณ์ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวอีกฝ่ายหนึ่งนะมาเข้าสู่กระบวนการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปนะครับ นี่นะครับ